ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับหลังจากเล่นน้ำเสร็จก็ มาปะแป้งนะครับ คุณยายแบบพลิ้วเลยครับคุณยายนอนพลิ้วเลยนะครับ สนุกไหมครับ คุณปุ๊กแม่ดาวพี่หนาวพี่หนิงสนุกไหมครับ สนุกไหมเอ่ย หลังจากเล่นน้ำเสร็จก็มาเล่นดินนะครับ แม่ดาวนี่นอนเพลินเลยนะครับ <coughs> เอาหลับเลยแม่หลับเลยหลับเลย ขึ้นไปก็ไปนอนต่อเด้อ เขาสบายตัวก่อนนะครับเขาเล่นน้ำแล้วมาเล่นดิน อุ้ย ทั้งยายทั้งหลานเลยนะครับ เฮ้ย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  เสามันสิล่มนั่นแหละ คุณยายนะครับ โอ้พี่หนาว มานอนเร็วนอนเร็วให้พี่อาบดินให้เร็ว ให้พี่หนิงพี่ปุ๊กอาบดินให้เร็ว แม่ดาวพลิ้วเลยนะครับ พี่ปุ๊กพี่หนิง สนุกไหมคะ สนุกไหมพี่ปุ๊กพี่หนิง ตรงนี้เป็นดินใหม่นะครับที่เขาไถก็เลยดินหอม น้องช้างก็จะชอบเล่นนะครับ เล่นน้ำเสร็จก็มาเล่นดิน เล่นดินสักพักเขาก็จะเดินขึ้นบ้านนะครับ แล้วก็จะไปอาบโคลนตรงทางขึ้นบ้านต่อ มีหลายขั้นตอนนะครับ หลายขั้นตอน แม่ดาวสนุกแหพี่หนาวไปไหน วันนี้พี่จูไม่ลงน้ำเลย วันนี้พี่จูไม่ลงน้ำเลย กูสู้เวลาเกินกูสู้บอบันไดตั้งไว้ตรงๆมันก็งอของเขาตัว อยากจะกินแตงงู คุณวายังไม่ลงน้ำนะครับคุณวา รอให้อันนี้ขึ้นก่อนนะครับ คุณย่าบนดอยเสร็จแล้วก็ลงน้ำขึ้นบ้านนะครับผม มา กำลังขึ้นบ้านนะครับ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ มาก็มา ลงน้ำเถอะมาเล่นโคลนตรงนี้ต่อนะครับแม่ ไม่ใช่ว่าจะขึ้นบ้านเลย ดูแต่ละคน ครับ มาเล่นโคลนตรงนี้ต่อนะครับ ดู มาเล่นโคลนตรงนี้ต่อ ลงทุนมาก บ่อโคลนก่อนขึ้นบ้านนะครับ ทุกเชือกนะครับ วันนี้แม่ดาวไม่เล่น พี่จูก็ไม่เล่น ไม่ว่าครึ่งตัว ไม่ว่าใส่สายเดี่ยวครึ่งตัวนี่ โอ้ ค่อยๆเป่าค่ะค่อยๆเป่าค่ะ ไปเร็วขึ้นบ้านเร็วพี่ปุ๊กขึ้นบ้านไปเร็วไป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  ไปขึ้นบ้านเร็วขึ้นบ้านเร็ว ไปขึ้นบ้านเร็วพี่ปุ๊กเร็วขึ้นบ้านเร็วไปไปไป ไปเร็วขึ้นบ้านเร็วขึ้นบ้านเร็ว ไปขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านไปเร็วเร็วเร็ว คุณยายไม่ต้องรอเดี๋ยว พี่ๆเขาพาพี่หนาวขึ้นไปรอต้นหนาวนะครับ ไปเร็วไปไปไปขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ไปขึ้นไปเร็วไปไปไป ไปเร็วไปไปไป เร็วแบงค์หิวข้าวแล้วด้วยนี่ ดูไม่นาน ไปพี่หนิงไปไปลูกไป ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปไม่นาไปไปไป ถอยไม่ดาถอย ไม่ดาทางนี้ ไม่ดาถอยทางนี้ ไปขึ้นไปเร็วไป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  ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไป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  พี่หนาวนี่แหละ ไปเลยไปเลยไปเลยนะเห็นไหม ไปดันพี่ๆไปแม่พี่ๆขึ้นนะครับ เด็กดื้อเดี๋ยวไม่แสไงใช่ปะ ไม่แสไงมา ฟอนไงยอง ระวังยายแกหายแล้วยอกนะหูก่อ หูคำยอกก่อ ยอก หูคำยอกก่อฮะ คนดื้อๆนี่ยายยอกเลย พี่ปุ๊กตรงนี้พี่ปุ๊ก ไปไปไป